ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วลูกขา รอสักครู่นะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ อ้าว ลงตึ้งเลย
ไปแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแห้งแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณตาก่อน จ้า เอาขอบคุณคุณตาก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณตาจ้า
ขอบคุณตาค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณตายัง
ทำแล้วแต่ไม่มองเลยไหนนี่
จ้า
หอม
คุณหอม
หอมไหมหอมไหม
หอม หอมมาก แล้วสวยแล้วค่ะ น้ำแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่เห็นเมื่อกี้นี่ไม่เห็นเลยขอบคุณ โอ้ ขอบคุณเขาหวัดดีด้วยนะคะ ก็หมุนนิดๆเอา <laughs> ขอหน่อยใช่ไหมขอหน่อย หมุนนิดๆนิดๆมาเป็นอย่างนั้นแหละโอ้ย เสร็จแล้วเช้านี้ แล้วเสร็จแล้วเล่นน้ำแล้วหนาวแล้วก็เลยอาบน้ำต่อเลย ว้ายลูกสาวไผ่น้อมาผู้ดีแท้น้อ ลูกสาวไผ่น้อมาหูแท้น้อ สาวไผ่น้อ สวยแท้น้อโอ้ย โอ้คนนั้นท่านเด็กนั่นกันท่านเด็กขุนดังกัน ขุนดังคนนั้นก่อน <laughs> ขุนดังก็คือคัตบัตรแหย่จมูกนะคะ ภาษาไทยก็คือ คัตบัตรแหย่จมูกนะคะ
ภาษาไทยว่าเราทำ
แหย่ดังค่ะ
ขุนดัง
<laughs> ขุนดังค่ะ
ขุนดัง
<laughs> ภาษาบ้านข่อยเอิ้นขุนดังเลยพี่น้อง ทำทุกวันเขาจำเขาชินเหรอ เอ้าว่าข่อยเห็ดแบบโอ้ยัง น้องพลอยว่าไม่เห็ด
จะปวดท้อง
อันนี้แหย่หูนะคะ
นอนบนรถเลยดิ
นอนบนรถไปเลยค่ะ เดี๋ยวยายไปอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ถ้าจะง่วงก็คือนอนเอานอนอู้ไดยุชั่วคราวแต่ว่าเอาขึ้นรถอุ้มขึ้นรถเหมือนเดิม
น้ำก่อน
ยายสิไปเอาเอกสารแป๊บนึง เขียนเขียนเขียนใส่หนังสือแล้วก็ส่งให้แค่นั้นแหละ ไม่ได้เอ็นมากมาย